ครับวันนี้เราจะมาเล่นอะไรวันนี้
ไม่ได้มาเล่นอะไร
อ่าเล่นรถบังคับ เอาเฟรมเฟรมเฟรมมาดูหน่อยดิ เฟรมที่มันที่มันที่บอกว่าไอ้นั้นมันหลุดอ่ะเอามาดูหน่อยที่มันหลุดยังไง
น้องไปเก็บแล้วไอ้ยายไม่ให้ดู
ที่ศูนย์มันหลุดอ่ะ เออ
เดี๋ยววันหลังก่อนเด้อ
ครับ
แต่ว่าศูนย์มันหนูเอาทิ้งแล้ว
เออ
มันใส่ไม่ได้แล้วหนูเอาทิ้งไปแล้ว
เฮ้ย ใคร ตามาตาขับรถบังคับมาเร็ว
ครับ
อ่า
จุ
ขับมาแล้วโชว์
ตัวนี้เป็นลูกของตัวคนแรก
อ้าวทานหมดแล้วหรือเปล่า
เป็นน้องก็ได้
ทานหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เออยังไม่หมด มาแล้ว
มันอยู่อยู่ตรงเนี้ย
ขับไปไกลๆ นู่นขับไปทางโน้น ขับไปทางโน้น
โจกไทยสิ
ครับ น้องเฟรมนะครับ เฟรมเรียนอยู่ปอะไรล่ะ
ภาษา
เรียนอยู่ไหน
ฮะ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนเทศบาลสองอีสานธีรวิทยาคาร หนูไม่อยากใส่เสื้อแบบนี้เลยแต่ยายเลือกให้ดูอะโดราเอมอนมันยกอะ
ไปอยู่โดยโดราเอมอนรกอะไรรกควยแล้ว
จ้า
นายมาดูที่ไกลๆนี่ แต่ว่ามันเท่ มันดูใครปะให้
ฮะ
ใครปะให้ครับ
ไม่รู้อ่ะไม่ซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้
โคตรเท่เลยว่ะดูดู ดูเป็นคอลเลกชันใหม่เนาะ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะคุณหนู คุณหนูไม่กล้ากัดพี่หรอกเนาะ
วันนี้บรรยากาศฝนจะตกนะครับ
บินก็บินไอ้ตกใจหมด ตุเลตุเลตุเล
ไปลองแปลงร่างให้ดูหน่อย เฟรม ลองแปลงร่างให้ดูหน่อย
เพลงอะไรนะ
แปลงร่าง แปลงร่างแบบ Powerpuff Girl อะ Powerpuff Girl อะใส่สูตรอะไรบ้างนะถ้าแปลงร่างเป็น
ทำไมเปลี่ยน
Powerpuff Girl มีสูตรอะไรบ้างสูตรวิทยาศาสตร์อะ
น้ำตาล
อะไร
เครื่องเทศสารพัดของ กุ๊กกิ๊กแล้วก็สารเคมีเอ็ก
อ๋อ แล้วไอ้อะไรนะที่อีกอย่างหนึ่งอะสูตรอีกอย่างหนึ่งอะที่เป็นสูตรวิทยาศาสตร์อะสูตรแปลงร่างอะไรอะ
อะไร
ที่มันมีนั้นด้วยนั้น สูตรอีกสูตรหนึ่งอะที่ที่จดไว้อะ
หนูมีตั้งสี่สูตร
อ่ะสูตรแรกสูตรอะไร
สูตรแรกสูตร Powerpuff Girl
มีอะไรบ้าง
น้ำตาลแล้วก็เครื่องเทศแล้วก็สารพัดของกุ๊กกิ๊กแล้วก็สุดท้ายสารเคมี X
อ่าอ่าสูตรที่สอง
เพชร
เพชรมีอะไรบ้าง
น้ำเปล่า สีผสมอาหารสีแท่ง ตารางศิลาเย็นแล้วก็สารเคมี F สารเคมี F จะทำให้ตัวของเพชรมันเรืองแสงมรกต
อืมแล้วตัวที่สามล่ะ
อันที่สามอะไรวะจำไม่ได้อ่ะ
นะสมุดมาดูดิ สมุดที่จดสูตรมาดูดิ โอ้ สูตรของตา โอ้ ตาจะขับรถขึ้นกำแพงได้เหรอ ฮัลโหลจะขับรถขึ้นกำแพงได้ด้วยเหรอ
ทุกทุกคนทำแบบนี้ก่อนนะทุกทุกคนเคยทำแบบนี้ไหมครับ
ข้อที่สาม
ขนหญ้าครับขนหญ้าไปให้วัวแล้ว
ข้อที่สามไซส์แลบ
ไหนมาดูหน่อยใกล้ๆ มาตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ เอาในโชว์หน่อยที่โชว์สูตรเลย โชว์สูตรไปหันมา
สูตรที
ชุดแรก่
หนึ่งบันทึกเคมี อี พี หนึ่ง
ไหนเอามาดูดิ มีอะไรบ้าง บันทึกเคมีพีหนึ่งครับ นี่ครับ สูตร Powerpuff Girl ใช่ไหม
แล้วก็เพชร
นี่เพชร
แล้วก็เอ่ยไซส์แลบแล้วก็หมวก
ไหนดูไหนไหนอธิบายนี่หน่อย
ไซส์แลบ
เอาวางตรงนี้ก่อน มาอธิบายตัวนี้หน่อย
ตรงไหน
เนี่ย
ไหน
อธิบายตัวอะไรนะ ห้องห้องแลบใต้ดินนะมีอะไรบ้างครับ
ตรงนี้
ครับ ห้องแลบใต้ดินมีอะไรบ้าง
ครี เอฟ จีโน่ แล้วก็ไซส์อินครูสแล้วก็แลบยูทูเนียม
แล้วคนนี้คือใครเนี่ย
ใครไม่รู้วาดไปทั่วนั่นแหละ
เนี่ย ชื่ออะไรตั้งชื่อให้ชื่ออะไร
ไม่รู้อะ
เฟรมไซบอทใช่ไหม
ไม่รู้
เฟรมไซบอทมีมีลูกสมุนคือ เจ้าหุ่นยนต์ใช่ไหมหุ่นยนต์รับใช้
หุ่นยนต์ หุ่นยนต์สองตัว
อันนี้หุ่นยนต์รับใช้ ชื่ออะไรหุ่นยนต์ตัวนี้ เจ้าอะไร
โรบอทกับโลมี่
โรมี่อ๋อตัวนี้มันจะทำอะไรได้บ้างตัวนี้
แล้วก็เรือดำน้ำที่เหาะได้บินได้
เนี่ย
แล้วก็อยู่บนบกได้ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือผลิตหุ่นยนต์ธรรมผลิตยา
อืม อันนี้เหรอ นี่คืออะไร
ไหน ไหนนี่นะ
ใช่
ที่ที่ลื่นลงมา
อ๋อเป็นลิฟต์เหรอ
ห้องใต้ดิน
ลิฟต์ใต้ดินเหรอ
ครับ
อันนี้หุ่นยนต์นี่ผลิตอะไรได้บ้างหุ่นยนต์รับใช้สองตัวนี้
ทำได้เหมือนคนหมดทุกอย่าง
เออแล้วแต่จะสั่งมันใช่ไหม
แต่เยี่ยวไม่ได้
อันนี้มัน อันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเป็นคนผลิตมันมา
ฮะ
นักวิทยาศาสตร์เหรอเป็นคนผลิตมา
ครับ
คนนี้ใช่ไหมที่เป็นนักวิทยาศาสตร์
ครับ
อืม
มีอีกหน้าหนึ่ง
ไปดูอีกหน้าหนึ่งนะ
ว่าแค่นี้แหละ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
อันนี้คือเครื่องมือที่กำลังผลิตหุ่นยนต์ตัวใหม่ห้องใต้ดิน
อืม อันนี้กำลังผลิตหุ่นยนต์นะ
นี่ อันนี้กำลังผลิต อันนี้หุ่นยนต์เสร็จแล้ว อันนี้หุ่นยนต์ฉายหน้าจอโรง โรงผลิตหุ่นยนต์วิทยาศาสตร์ อันนี้หุ่นยนต์น้องหมาน้อย
เอา เอาอันนั้นมามาวาดต่อที่จะบอกว่ามีหุ่นยนต์ตัวอะไรบ้างดินสอนะ
สอ
ครับ ไปนั่งวาดตรงนั้นไหม
ปะ
ไป
ไปต้นมะยมปะ
เอาดินสอมาด้วย เดี๋ยวจะเอาดินสอมาวาดต่อว่ามีเอาหุ่นยนต์ตัวอะไรบ้าง
เอาไปเจอคนนี้ไม่ผ่านไปอ่ะ
ครับ
อันตอนเนี้ย
รถเป็นไรครับตอนนี้
ไม่รู้มัน
ทานหมดแล้ว ให้มันหยุดก่อนมันเหนื่อยแล้ว
ไปเจอดูนะ
มาให้วาดตัวนั้นต่อ
ตัวอะไร
ตัวหุ่นยนต์ผลิต
อันนี้มันชื่อโรบอท อันนี้ชื่อ มิกกี้ อันนี้ชื่อ โคโลส ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อ มันเพิ่งผลิต
ได้ได้คิดอ่าสูตรจรวดนำวิถี เป็นจรวดนิวเคลียร์ อ่า ผลิตจรวดนิวเคลียร์ออกมา
ไม่ไม่ไม่รู้จัก
วาดจรวดจรวดนิวเคลียร์ในจินตนาการของน้องเฟรมอ่ะ
หนูไม่รู้มันเป็นยังไง หรือว่าแบบนี้
อันนี้เป็น robot นักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม อันนี้คือ ไหนๆดูหน้านี้ใหม่ก่อนดิ เฟรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้กำลังจะวาดครับมาวาดเลย วาดเลยอ่ะ
ฮะ
วาดไปเดี๋ยวจะถ่ายทอด อันนี้กำลัง จะวาด อะไรก็ได้ครับ ตอนนี้กำลังจะวาดตัวอะไร
คอยดู
มาดูใช่ไหม
เอาไปดู
อาจจะเป็นจรวดนิวเคลียร์ก็ได้นะ
ตัวตัวอะยังไม่ได้ไปเดินเล่นเลย
ดูที่ดินเต็มหน้าเลย
อยากเดินเล่น
หืม
อยากเดินเล่น
เล่นที่ไหน
อ้าวตัวยัง ไม่ไปเดินเล่นสามเดือนห้าปีแล้ว
โอ้ เดินไม่ได้ไปเดินเล่นนานเลยสามเดือนห้าปี เดี๋ยวตอนห้าโมงก่อนพ่อพาไปเดินเล่น
ไม่เฟรมไปด้วย
โอเค
เฟรมไปเดินเล่นไหม
ครับ
เอาไปคุยดู
ปีกอาจจะไม่เท่ากันหน่อย อันนี้คือไฟที่ออกมาจากปีก
เอาลงข้างล่างเดี๋ยวมันตก ไปขับไปนู่นไกลๆเลย
เอาไปยกดูอ่ะมันชอบ มันจะตก
ครับ ไหนพ่อจะนี่ให้ ต้นเสียศูนย์ ไปข้างเดียว อ๋ออันนี้เป็นจรวดนิวเคลียร์
จรวดที่อยู่ห่างไกลจากโลก
อืม อันนี้คือโลกใช่ไหม
ครับ วาดโลกไม่ค่อยสวยเลย นี่ดวงจันทร์เล็กหน่อย
อ๋อ ไอ้จรวดยิงขึ้นไป นอกโลก
อันนี้ดาว ดาวดาว ดาวอังคาร ดาวอังคาร ยังไงวะ วาดวาดไปเหอะ ไม่รู้จักหรอก
ดาวพลูโต ดาวพลูโตมีไหมดาวพลูโต
มีมีแต่วาดไม่เป็นหนูวาดอะไรไม่เป็นเลย หนูอยากวาดดวงอาทิตย์เลย แต่พื้นที่ไม่พอดวงอาทิตย์โคตรใหญ่
วาดจรวดนอกโลกก่อนไปหามนุษย์ต่างดาว จะมีมนุษย์ต่างดาวอยู่บน
วาดวงกบไม่สวยอีกแล้วไม่วาดแล้ว วาดแต่ดาวเทียมดีกว่า
เออวาดดาวเทียม
มีคนดูไหมพี่โจ๊ก
มีคนดูอยู่สองคน ไลฟ์สดใน YouTube ไหมเนี่ย
โจ๊กเลิกไลฟ์สดแล้วเหรอ
ยัง สิบสองนาทีแล้ว ยังไม่ดีกว่า
ว้าวนี่